ทำไมต้องตีเมียคุณยาย มันอร่อยใช่ไหม เม่นใช่ไหมครับ
อ๋ออันนี้อันนี้ผักกูด
ผักกูด
อันนั้นไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่ฟัน นับตัวใช่ไหม โอ้โห ยิ้ม เอาเอาเอา
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนกับผมเมื่อนี้พามาชมตลาดกับผม เป็นตลาดชุมชนบ้านดอยแก้วนะครับผมขาเข่าจังหวัดลำพูนเนาะครับเนาะ ทางอยู่ฝั่งทางซ้ายมือ ทางขาเข่าแล้วครับผม มื้อนี้สิพามาเบิงตลาดบ้านๆเนาะเพิ่นขายของป่าแล้วก็ของพื้นบ้านนํครับผมก็เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับผมบรรยากาศตลาดของกินหลายแห่งครับผม
อืม
เอาเก้าสิบทุกบาทเลยค่ะเก้าสิบบาทเลยค่ะ มีปลานิลปลาสลิดปลาช่อนค่ะ
มีผึ้งด้วยไข่มดแดง
พริกหวาน
ฮะ รถรถ มีรถด่วนด้วยนะขิง รถด่วนสองร้อย
แมงดา
แกงแค่แกงเห็ดเจ้าผักหวานเจ้าแกงเปรี้ยวผักหวาน สามจานห้าสิบเจ้า หอยยาแต่ยาวอ่ะ เจ้าผักกุกาเจ้า
อันนี้
หัวกบกับ
หัวกบ
โอ้
อันอันอันนี้ผักอะไรครับเนี่ย
ผักพ่อค้าลูก
ผักพ่อค้า
กำละยี่สิบสามกำห้าสิบเลยลูกกำใหญ่ๆเลย
ครับ
กากใหม่ๆเลย
ไม่รู้จักครับ
แกงใส่หน่อไม้ก็ได้
อืมหน่อไม้ นี่ไงหมูหมูผักกูด
อ๋ออันนี้อันนี้ผัก
ผักกูด
อันนั้นไม่ใช่
ไม่ใช่ อันนี้ผักผักพ่อค้า พ่อค้าตีเมีย
เฉย
อันนั้นอะไรอ่ะ
ไข่ปลาหรือเปล่า
หมู
อุ้ย
เนี่ย จับได้ไหม
เดี๋ยวดูสิจับขึ้นมา โอ้โห
เขาเรียกเห็ดอะไรเนี่ย
เห็ด
ห้าจ้ะนั่นร้อยหนึ่ง
เห็ดเห็ดเห็ดตับเต่าหรือเปล่าเห็ดตับเต่า
เออ ขีดละสามสิบ ขีดละสามสิบอันนี้ร้อยหนึ่ง
ผึ้งมิ้มผึ้งมิ้มผึ้งมิ้ม รังมิ้ม หน่อไม้ นี่ไงนี่ไงหมูหมูหมู ดอกกระเจียว เอาเอาเอาเนี่ยเอาเนี่ย
จะไปสกินได้ไหมสแกนจ่ายได้ไหม
เดี๋ยว สแกนจ่ายได้ไหม ได้อยู่ ปุ้ยปุ้ยมึงสแกนได้ปุ้ย ดอกดอกกระเจียวเหรอ อู้นี่ของดองเพียบ โอ้โห
ปลาสเด็ด ไม่ใช่ปลาหมอ
ปลาหมอ
ปลาสเด็ด
อะไรนะ
ปลาสเด็ด
ปลาเสด็จ
หมอชุมพร
อือหือ ยัง ยังบ่เจออยู่ไอ้แมงแคง เดี๋ยวจะพวกไข่มดแดง
ดอง
ฮะ กินเป็นบ่ นี่ปลาเนื้ออ่อน เอ้ยปลาอันนี้
มันจะมันมัน
ฮะ
เออขายไปแล้ว
อะไร
ไม่เป็นว่ากันไม่ระวัง
อ๋อเอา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 บ่เอาเอาไปขัว
ค่ะ
เนี่ย
ลอย
ร้อยหนึ่งเลย แมงระงำ เทามีเทาด้วยนะ เทา หวาน อุ้ย อ้นอ้น เม่นมีเม่นด้วยนะใช่ไหม ใช่ไหม เม่นใช่ไหมครับ ลิ่นตัวนิ่ม
หญิง
โอ้
นี่ไงที่ต้มอยากกิน
ไหน อ๋อ <laughs> จิกง โอ้รถด่วนเลย แมงมัน
แมวอ่ะ
เฮ้ย เอา เอาตัวนี้บ่คือคุยเอาไปกินกับลวกกระเจียวตำ ตำขี้นูน
อย่าอย่าอย่า โอ้
ร้านกลับบ่ล่ะตัวเข้าก่อนตัวเข้าก่อนเอาเครื่องเขาบ่ตายก่อนบ่ อืม
เฮาไว้หน้ารถแล้ว เดี๋ยวเฮาไปเอาเครื่องเฮาจะมาซื้อเอา เดี๋ยวกลับมาเอา
ไม่เอาเครื่องแป๊บเดียวเนี่ยซื้อไปเลยจะได้ไม่ต้องวนไป
<laughs> เราต้องวนกลับมาอีกใช่ไหมเอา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 จานหนึ่ง คิงเอาอันไหนคิง
อันนี้ร้อยหนึ่งใช่ไหมคะเอาอันนี้
อันนี้แล้วกันจานนี้
ทำได้
นับตัวใช่ไหม
ไม่ได้นะ
ไม่ได้นับเนี่ยตัวเนี้ย <laughs>
ไม่จับไม่จับ จ่ายได้ไหมคะ
แมงแมงแคงมีไหมครับทางนี้
ฮะ
แมงแคงมีไหม
แมงแคงแต่มันผิวๆขนาด
อ่า
เออมันมี
ไม่มีใช่ไหม
จะเป็นแมงดาอยู่ก็มา
อ่า เออเออได้ได้อยู่
อันนี้มา เอาถั่วเอาเอาถั่วนี้มา
อันนี้ครับเขาบอกชื่อผักพ่อค้าตีตีเมีย <laughs> ใช่ไหมคุณยายผักพ่อค้าตีเมียชื่อผักเนี่ย ทำไมต้องตีเมียคุณยาย
เมียเอาไปกินหมด
มันอร่อยใช่ไหม
ไม่ได้ขาย
แกงยังไงมันก็ไม่เปื่อย
อ๋อแกงไงมันก็ไม่สุก
ไม่สุก
<laughs>
มันจะกรอบๆ
อ๋อมันกรอบครับ พ่อค้าก็เลยโมโห
พ่อค้าเลยโมโห
<laughs> อืม กบสับปะรด แกงไม่สุก <laughs> อืมสวยอยู่นะ เขียด เขียด อะไร
ผักกะแยง
โอ้มีผักขะแยงพร้อม
เหนียวนุ่มค่ะเหนียวนุ่มยี่สิบบาทจ้า
กระบอกถั่ว โอ้โห อุ๊ยหมู
เป็นห้าสิบไปเลย
เออหอยโข่ง อันนี้ต่อนะเนี่ยใช่ไหม เออเนี่ยนี่นี่นี่
แต่ไม่มีเงินสด
มันสดไม่มีแต่แค่มีแค่มัดเดียว เดี๋ยวให้ปุ๋ยมาเอา ปุ๋ยปุ๋ยนี่นี่นี่
เออเออเออ
อะไร อันนี้
สแกนจ่ายได้ไหมคะ สแกนจ่ายได้ไหม
อันนี้
อายามานี่มานี่
เอาอย่างอื่นด้วย
มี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 อีกไหม
หมดแค่นี้ได้ใช่ไหม
เมื่อกี้ยังมีเยอะอยู่
เอาอะไรอีกอ่ะมันแค่สิบบาทเองอ่ะ นี่มันโผล่
อ่านี่นี่ไงนี่ไง
เอาไปลวกวะ
เออลวก
ว่าไป อันนี้คือผักอะไร
อันนั้นผักแสว
ผักเสี้ยว
ไม่เคยกิน
ผักแสวอยู่ในป่า
อันนี้ว่าอะไรเป็นหนึ่ง
อ่าได้ได้
หวานดูดิสิบบาทถุงใหญ่ๆ
ใช่ไหมเอาผักหวานไปด้วยก็ได้เอาไปลวก
เออเอาผักหวานถุงหนึ่ง
แล้วก็อันนี้ใช่ไหม
อันนี้ยี่สิบยี่สิบ
ค่ะเอาอันนี้ เอาเอาลูกใหญ่หน่อย เวลาเขาเราเอาเป็นเรื่องเราเอาเอาลูกใหญ่
เอาขิงค่ะอันนี้ผักอะไรครับ ผักป่า ขิงไม่เล่นนะลูกเล่นไม่ได้นะ ทางนี้ทางนี้ เสื้อ ฮะ เอาบ่ เอาบ่ล่ะ หึ
อืม
แต่ว่าเราต้องไปเอาดอกกระเจียวอีกบ่จักมัดบ่
มันเขาไม่รู้
เสื้อสวย
เออ
เสื้อสวยเนี่ย
สวยอยู่
ผึ้งนี่มันเขาเจ้าขายอย่างไรอะแอป ผึ้งห่อผึ้ง เอาเอาเอา
เออ
ดีกว่า
กูด โอ้เนื้อนึ่ง ไม่เล่นนะลูก
เอาอะไร กระเทียมนั่นน่ะ
<laughs>
มา มาเลยนะ ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวกระเทียมเพิ่ม คือหน่อไม้ฝรั่งดอกแล้ว
เห็นแล้วบ่
อันนี้
ซาวบาท เอาไหม
อืม
อันนี้กบ ซาวบาท พริกหวาน เนี่ยพริกพริกสด เอาไปเฮ็ดหยัง
หน่อกะหล่ำเท่าไหร่คะ
เอาไปกินกับตำบักหุ่ง
ยี่สิบ
เอาเอาไปดีละ
หน่อตัดวันนี้เนาะ
ทำ โอ้ มันขาวมากเลย
หญิงอย่าอย่า
ขี่ไม่ได้ลูกไม่ได้
อ่ะ
มามา
ยี่สิบบาท
โอ้หน่อไม้สาง สางต้ม
มาใส่มันพอซื้อเหรอ
ออกนี่บ่
มือการเ
ขายยังไงครับเนี่ย
ประมาณร้อยเก้า
ได้ได้ประมาณกี่ตัว
ประมาณหกเจ็ดโลแล้ว
กินไหม <laughs> ใช่ไหม
รุ่นมันก็ต้องรอฤดูหน้า
อืม
ปีนี้มันออกทีเดียว ทีเดียวเลย
อาครับพี่น้องครับนี่ครับผมของกินประมาณนะครับเนาะถือว่าหลายแล้วล่ะมีให้เลือกสรรมากมายครับผมหลายสิ่งหลายอย่างเนาะครับเนาะฮู้จักแหน่บ่ฮู้จักแหน่ครับผมกับพี่น้องที่ผ่านไปผ่านมานะครับผมแวะมาชมมาเลือกซื้อสินค้าได้ครับผมของบ้านๆเนาะครับเนาะ ก็ตลาดนี้ก็ตั้งอยู่นะครับอำเภอแม่ทานะครับผม จังหวัดลำพูนเนาะครับเนาะขาเข้าจังหวัดลำพูนครับผมสุดท้ายนี่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ